โรงหนังปิดก็ไม่ง้อนะครับ จัดชุดดูหนังเองซะเลย นี่คือ Samsung Neo QLED 8K นะครับ จับคู่กับลำโพง Soundbar ตัวท็อป ยิงเสียงขึ้นฟ้านะแบบ Dolby Atmos 360 องศาได้ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับ วันนี้ได้ตัวท็อปทั้งภาพและเสียงมารีวิวเลยนะครับ นี่เลยตัวนี้คือ 65 QN 900A Neo QLED 8K ตัวท็อปนะครับ จริงเขาก็มีไซส์อื่นด้วยนะ อย่างพวก 75 นิ้ว แล้วก็ 85 นิ้ว แต่ตัวที่ผมได้มารีวิวเนี่ยก็เป็นไซส์ที่ถือว่ากำลังดีนะ 65 นิ้วครับ ก็มาจับคู่กับลำโพง Soundbar ที่ถือว่ากำลังฮอตฮิตแล้วก็เป็นกระแสในตอนนี้อย่างรุ่น Q950A สังเกตดีๆนะ มันจะมีลำโพงนะคู่หลังแบบนี้นะครับ สามารถยิงเสียงแบบขึ้นฟ้าสร้างสนามเสียงด้านบนนะครับ Dolby Atmos ได้ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละจุดเลยนะครับ ขอเริ่มจากดีไซน์เจ้า QN 900A ก่อน โดยส่วนตัวเนี่ยผมถือว่าเป็นทีวีที่สวยที่สุดตัวหนึ่งในปีนี้เลยนะครับ เป็นตัวเดียวที่ผมกล้าใช้คำว่าไร้ขอบอย่างจริงจัง โอ้โหนี่จะสังเกตได้ว่านี่ครับมันจะเป็นแค่เส้นดำๆตรงนี้ตีผ่านเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาตัวทีวีเนี่ยไปแขวนเข้ากับผนัง ผมใช้คำนี้เลยนะ เหมือนภาพลอยได้จริงๆเลยมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ จัดว่าบาง เพราะว่าเขาใช้หลอดไฟแบบ mini LED ครับ แล้วก็บริเวณแผ่นหลังเนี่ยด้านล่างก็จะมีดอกลำโพงแพ็คมาให้เต็มไปหมดเลยนะเพราะระบบเสียงของเขาเนี่ยเป็นแบบ 6.2.2 Channel พร้อมกำลังขับอยู่ที่ 80 วัตต์ครับ สามารถยิงเสียงออกมาได้รอบตัวเลยนะ ทีนี้มาดูเรื่องภาพกันบ้างนะครับ จุดอัปเกรดที่ถือว่าเป็น big change ที่สุดในปีนี้เนี่ยคือการเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟเป็นแบบ mini LED ความหมายแปลตรงตัวเลย คือหลอดไฟขนาดจิ๋วชนิดพิเศษนะครับ ที่เล็กลงกว่าหลอดไฟ LED แบบเดิมๆเนี่ยถึง 40 เท่าด้วยกัน เราจึงสามารถเอาไปวางเรียงรายนะครับไว้ที่ด้านหลังของทีวี ได้มากมายหลายพันหลอดเลย ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลาเราดูหนังหรือว่าคอนเทนต์เนี่ยที่เป็นฉากสีดำๆหรือฉากกลางคืนมืดๆเนี่ยแล้วมีวัตถุสว่างอยู่ตรงกลางเห็นไหมมันก็จะสามารถคุมนะพื้นที่ในส่วนที่ควรมืดเนี่ยให้ดำสนิทได้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม แล้วก็รวมถึงการเกลี่ยขอบที่เป็นจุดตัดระหว่างจุดมืดกับจุดสว่างเนี่ยมันก็ยิ่งทำได้เนียนครับเข้าขอบได้เนียนขึ้น ซึ่งโอกาสที่เราจะเห็นแสงลอดออกมาเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมๆเหมือนหลอด LED แบบแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะน้อยลงกว่าเดิมครับ ซึ่งตรงจุดเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีของ Mini LED เลยนะ มีหลอดไฟเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของความดำนะครับ แต่ความสว่างเนี่ยที่เราลองวัดดูนะครับ ค่า Peak Brightness จัดว่าสูงที่สุดในทีวีในปีนี้เลยนะครับ สามารถทำได้เกิน 3,000 nit ขับภาพ HDR ของพวกหนังเนี่ยออกมาได้อย่างเจิดจรัส แล้วก็ครบถ้วนถูกต้องตามต้นฉบับเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงเวลาเราดูทีวีแบบทั่วไปนะครับ แบบเปิดม่านนี่แหละ แล้วมีแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามา บางทีเนี่ยถ้าทีวีมันไม่สว่างพอเนี่ยภาพมันจะ drop ลงไป แต่ตัวเนี้ยถือว่าสว่างแล้วก็เอาอยู่เลยนะ และในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ภาพที่นุ่มนวลเป็นธรรมชาติเหมือนโรงหนัง เอาไว้ดูในห้องมืดๆนะครับ แล้วแบบว่าแสงสีเนี่ยถือว่าสบายตา เราก็สามารถปรับเป็น Filmmaker Mode ได้ โหมดนี้เนี่ยร่วมกันค้นคิดขึ้นมานะครับ โดยผู้ผลิตคอนเทนต์นะครับ เพื่อให้ภาพเนี่ยมันถูกต้องตามต้นฉบับมากที่สุดครับ โดยรวมแล้วเนี่ยคุณภาพของภาพนะครับที่เราวัดค่าแสงสีออกมานะครับรวมถึงจำนวนหลอดไฟมินิ LED ด้านหลังเนี่ยจัดว่าพลังภาพเหลือล้นเลยนะ แต่ถ้าเทียบกับ LED TV ด้วยกันนะ ตัวเนี้ยผมก็ยกให้เป็น number one ในปีนี้เลยครับ เรื่องภาพผ่านไปแล้วทีนี้มาดูเรื่องระบบเสียงกันบ้างนะครับ นี่คือ Samsung Soundbar ตัวท็อปเลยนะ ชื่อรุ่นว่า Q950A ครับ รุ่นเนี้เป็นรุ่นที่ Talk of the Town มากเลยนะครับ ถามว่าความพิเศษของมันเนี่ยคืออะไร คือมันเป็นระบบแบบ 11.1.4 Channel นะครับ แล้วก็รองรับระบบเสียงขั้นท็อปทั้ง Dolby Atmos แล้วก็ DTS:X ทั้งคู่เลยนะครับ มันถูกออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้ใช้ทดแทนลำโพง Home Theater แบบแยกชิ้นนะครับ เพราะว่าเนี่ยจำนวนชิ้นที่เขาให้มาเนี่ยมันง่ายต่อการ set up มากกว่านั่นเอง แต่ว่าได้จำนวน Channel เนี่ยที่เท่ากันครับ ซึ่งเจ้า Soundbar ตัวนี้นะครับประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆด้วยกันนะ อย่างแรกเลยก็คือตัวแท่ง Soundbar หลักครับเนี่ยเราวางไว้ด้านหน้าทีวีแบบนี้เลย อย่างที่2เนี่ยก็คือตู้ลำโพงซับวูเฟอร์ครับเป็นแบบไร้สายด้วยนะ ตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ 8 นิ้วครับ และสุดท้ายนะครับก็คือลำโพง surround ด้านหลังนะครับเนี่ยฮะให้มาคู่หนึ่งนะเป็นแบบไร้สายนะ เราแค่เสียบปลั๊กเข้าไปครับ ทีนี้ความพิเศษเนี่ยที่ทำให้เจ้า Q950A เนี่ยมันเหนือกว่าลำโพง Soundbar โดยทั่วไปนี่ตามผมมาดูตรงนี้ครับ อย่างแท่ง Soundbar หลักด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีลำโพงที่เป็น front firing speaker นะครับหรือว่ายิงเสียงออกด้านหน้าโดยปกติเนี่ยให้มาอยู่แล้วนะครับ แต่ความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับคือเขามีลำโพงที่ยิงเสียงขึ้นด้านบน หรือว่า up firing speaker ให้เราด้วยนะครับเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าถ้าเราเห็นโครงสร้างข้างในเนี่ยดอกลำโพงมันจะเชิดหน้าขึ้นเลย แล้วก็รวมถึงด้านข้างนะครับก็จะมีลำโพงที่ยิงเสียงโอบล้อมเราด้านข้าง หรือที่เราเรียกว่า side firing speaker ครับไม่ใช่เฉพาะลำโพงคู่หน้านะครับนี่ลำโพงคู่หลังก็เช่นกัน นอกจากจะมีลำโพงที่ยิงเสียงแบบปกติเนี่ย front firing speaker ยิงเข้าข้างหูเราแล้วเนี่ยก็ยังมีลำโพง up firing ยิงเสียงขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็รวมถึงลำโพงที่ยิงเสียงออกด้านข้างอย่าง side firing speaker ด้วยครับเนี่ยภาษาเครื่องเสียงนะเขาเรียกว่าครบองค์ประชุมนะครับ เสียงครบถ้วน 360 องศาเลย สำหรับเรื่องคุณภาพเสียงนะครับ ก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยพวกลำโพง home theater หรือลำโพง soundbar ของ Samsung เนี่ยเสียงค่อนข้างธรรมดาเลยนะ ไม่ได้มีอะไรให้ว้าวครับ แต่หลังจากที่เขาเนี่ยได้เข้า take over บริษัท Harman Group นะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยเขาถือแบรนด์เครื่องเสียงชั้นนำไว้มากมายเลยเนี่ยอย่าง JBL AKG แล้วก็รวมถึง Harman Kardon ในปี 2016 เนี่ยแล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ซึ่งกันและกันนะครับ คุณภาพเสียงของลำโพง soundbar แล้วก็ home theater ของ Samsung เนี่ยดีขึ้นมาเป็นกองเลย ส่วน character เสียงเนี่ยก็ออกแนวฟังสนุกนะครับ แล้วก็มีความจัดจ้านแบบพอดีคำอ่ะผมทดสอบนะครับ โดยการต่อเครื่องเล่น Blu-ray เนี่ยผ่านช่องต่อ HDMI in ครับของ Soundbar Q950A เนี่ยซึ่งเขาให้มา 2 ช่องด้วยกันนะ แล้วก็ลากสายนะครับ HDMI out เข้าสู่ทีวีอีกทอดหนึ่ง หนังที่ผมใช้ทดสอบนะครับใน Transformer ภาค 2 Revenge of the Fallen ครับ คือภาพเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ 4K HDR เลยนะ แล้วก็ระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วย เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะครับ นี่ครับ เปิดมาเนี่ยในฉากที่หุ่นยนต์ฝั่งพระเอกนะครับ กับตัวร้ายเนี่ยกำลังตะลุมบอนกันอยู่ มันจะมีซีนที่หุ่นยนต์นะครับกับรถเนี่ยร่วงลงมาแบบทะลุหลังคาแบบนี้เลยนะ ไอ้ตรงนี้เราสามารถจับมิติเสียงในแนวดิ่งหรือว่า Dolby Atmos ได้ง่ายเลยนะ ดูจับต้องได้นะครับ ไม่ได้กองจมอยู่ด้านล่าง รวมถึงเสียงพูดนะครับของเจ้าเมกาตรอนนี่ซึ่งเป็นหัวหน้าตัววายร้ายเลยนะ สเกลเสียงเนี่ยมันดูใหญ่โตโอฬารดีนะครับ แล้วก็มีความชัดเจนด้วย
Come here, boy. Closer.
Okay. Okay.
You remember me, don't you?
I did what you said, okay? Just.
แล้วก็ในฉากต่อสู้ที่ Optimus Prime เนี่ยกำลังโดนลุมอยู่เลยนะครับเนี่ยโดนลุมทึงนะครับเสียงเอฟเฟกต์ที่ตีกันชงเช้งชงเช้งเนี่ยก็โยนไปโยนมาในแต่ละ channel เนี่ยได้อย่างมีมิติเลยนะ สุดท้ายในฉากที่ Optimus Prime นะครับถูกอัดกระเด็นลงไปล้มตึงแบบนี้โอ้เสียงเนี่ยถือว่ากระแทกกระทันได้ใจดีครับ
It's the future.
ทีนี้มาทดสอบนะครับการดูหนังกับแอป Netflix กันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนการสตรีมมิ่งเนี่ยเป็นวิถีการดูแบบใหม่แล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครดูบนแผ่นกันแล้วนะครับเนี่ยอย่างโลโก้ Netflix ตรึงขึ้นมาเนี่ย อันนี้สะท้านเลยนะถ้าเราเปรียบเทียบกับลำโพงบนทีวีแบบทั่วไปครับอย่างหนังที่ผมใช้ทดสอบเนี่ยก็คือเรื่อง Extraction นะครับที่พระเอกคริส เฮมสเวิร์ธเนี่ยแสดงนำนะครับก็รองรับระบบเสียง Dolby Atmos นะ ในฉากที่พระเอกเนี่ยยิงต่อสู้กับพวกแก๊งค้ายานะครับมันจะมีฉากเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินเสียงใบพัดพับๆๆแบบนี้เลยนะครับเราจะสังเกตได้เลยครับว่าเสียงเนี่ยมันออกลำโพงด้านบน up firing นะครับของลำโพงคู่หลังเลยนะครับมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันบินอยู่เหนือหัวของเราจริงๆ แล้วก็รวมถึงมิติเสียงของกระสุนนะครับที่ยิงเฉี่ยวไปเฉี่ยวมารอบทิศเนี่ยอันเนี้ยเร้าอารมณ์เลยนะครับลุ้นระทึกว่าเฮ้ยพระเอกเนี่ยจะถูกยิงไม่ถูกยิงจะรอดหรือไม่รอดครับ จริงๆ Samsung เนี่ยเขายังมีฟีเจอร์นะครับในการที่ทำให้ทีวีกับ Soundbar เนี่ยสามารถจับมือรวมร่างกันแล้วเปล่งเสียงออกมาพร้อมกันได้นะครับเรียกว่า Q Symphony นะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมิติเสียงด้านบนด้วยนะเพราะว่าตัวทีวีเองเนี่ยมันสามารถยิงเสียงได้รอบด้านเลยนะครับมันก็จะดูเต็มใบขึ้นนั่นเองนะครับผมลองกดให้ดูแบบนี้ ไปที่ Setting ครับ เนี่ยของเดิมเนี่ยมันจะเขียนว่า ต่อผ่าน HDMI eARC ด้านหลังอยู่นะครับ AV คือลำโพง Soundbar แบบนี้อย่างเดียวเท่านั้น ผมกดจึกนะครับมันเขียนว่า TV บวก AV แล้วเนี่ยอันนี้คือรวมร่างกันนะครับอันนี้ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ สำหรับการฟังเพลงด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับจริงๆเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธแบบปกติได้นะแต่ถ้าท่านไหนเป็นแฟน Spotify อยู่แล้วนะครับมีแอปนี้อยู่ในมือถือผมขอแนะนำให้ไปดาวน์โหลดแอป SmartThings นะครับซึ่งเป็นแอปของ Samsung เองเนี่ยแล้วก็มาเชื่อมต่อกับ Soundbar นะครับมันสามารถดึงแอป Spotify เนี่ยเข้ามาเชื่อมแล้วก็สตรีมเพลงนะผ่าน Wi-Fi ไร้สายไปยังลำโพง Soundbar ได้คุณภาพเสียงก็จะดีกว่าครับ ส่วนแนวเสียงในปีนี้เนี่ยมีการปรับปรุงขึ้นจากปีที่ผ่านมานะครับได้ความใสขึ้นฟังเพลงได้สบายขึ้นแล้วก็ติดกร้านน้อยลงถ้าเราเปรียบเทียบกับรุ่น Q950T นะทีนี้ผมลองให้ฟังเพลงหนึ่งนะครับมาลองดูกัน
ได้โปรดให้ความรักได้ทำหน้าที่ของมันต่อไป ให้มันค่อยๆช่วยเธอตอบคำถาม
สำหรับคำแนะนำนะครับคือท่านไหนอยากจะได้มิติเสียง Dolby Atmos ด้านบนเนี่ยแบบพรั่งพรูหน่อยให้เช็คดีๆนะครับว่าฝ้าเพดานของท่านเนี่ยอย่าสูงเกินไปนะครับอย่างบ้านของผมเนี่ยก็สูงประมาณสัก 2.8 เมตรซึ่งถือว่ากำลังดีนะครับสำหรับเสียงที่ยิงขึ้นไปแล้วก็สะท้อนลงมาครับ มีอีกหนึ่งเทคนิคมาแนะนำครับเราสามารถใช้รีโมทคอนโทรลของทีวีในการควบคุมลำโพง Soundbar ได้ด้วยนะจะปรับเพิ่มลด volume นะครับหรือเปลี่ยนโหมดเสียงเนี่ย Standard Surround หรือโหมดเกมนะครับปรับผ่านเมนูหน้าจอทีวีได้เลยนี่เพราะมัน sync กันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ สรุปนะครับภายใต้งบประมาณสักไม่เกิน 30,000 บาทเนี่ยผมว่าเจ้า Soundbar Samsung Q950A เนี่ยคือให้คุณภาพของเสียงนะครับบวกกับลูกเล่นฟีเจอร์เนี่ยได้ดีที่สุดภายใต้งบเท่านี้เลยนะคือผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองฟังนะครับลำโพง Soundbar แบบเนี่ยเปรียบเทียบกับลำโพง Soundbar ทั่วไปดูที่ว่า Soundbar ทั่วไปเนี่ยมีแต่แท่งข้างหน้าแท่งหลักอย่างเดียวนะครับแล้วเราจะรู้ได้ว่าถ้ามีนะคู่หลังเพิ่มขึ้นมาแบบเนี้ยโอ้มิติเสียงเนี่ยมันขึ้นมาพรั่งพรูจริงๆครับ สำหรับราคาของทั้งตัวทีวีแล้วก็ Soundbar นะครับผมขึ้นให้ตามนี้เลย และทั้งหมดนี้คือรีวิวชุดดูหนังในฝันจากทาง Samsung นะครับ ทั้งทีวี Neo QLED ตัวท็อป 8K นะครับ เคียงคู่กับลำโพง Soundbar ที่ให้มิติเสียงแบบ 360 องศาได้ เชื่อว่านะฮะถ้าท่านได้ไม่ว่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเข้าไปเติมเต็มใน system ในบ้านของท่านนะครับ ดูหนังมันขึ้นแน่นอนนะฮะถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ